ลองนึกภาพดูว่า ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ไม่ใช่ด้วยความเครียด ไม่ใช่เพราะนาฬิกาปลุกโห่ร้อง หรือรีบเร่งเพราะกลัวสาย แต่คุณตื่นขึ้นมาอย่างรู้ตัว รู้สึกมีพลัง มีจุดมุ่งหมาย และพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยม ชีวิตแบบนั้นคุณสร้างได้ และมันเริ่มต้นตั้งแต่เช้า ทำไมตอนเช้าถึงสำคัญ เพราะเช้าคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จิตใต้สำนึกของคุณยังอยู่ในภาวะเปิดรับ สมองยังสด ความคิดยังไม่ถูกรบกวนจากโลกภายนอก ถ้าคุณใส่สิ่งดีๆ เข้าไปในตอนเช้า มันจะขยายผลทั้งวัน และถ้าคุณทำแบบเดิมซ้ำทุกวัน มันจะขยายผลไปทั้งชีวิต วันนี้มาลองเปลี่ยนเช้าของคุณกันเถิด หนึ่ง. ตื่นก่อนโลกสักหนึ่งชั่วโมง ถ้าคุณตื่นเช้ากว่าคนอื่นหนึ่งชั่วโมงต่อวัน เท่ากับคุณมีเวลาเพิ่มขึ้นปีละ สิบห้า วัน ไม่ต้องตื่นตีสี่หรือตีห้าแบบคนอื่นก็ได้ แค่ตื่นก่อนที่คุณจะต้องเริ่มรับภาระของวันสักหนึ่งชั่วโมงก็พอ เพราะช่วงเวลานี้คือเวลาทองที่ไม่มีใครมากวนคุณ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีข้อความ ไม่มีความวุ่นวาย คุณจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณสามารถวางแผนชีวิตได้ดีที่สุด สอง. ดื่มน้ำทันทีหลังตื่น ร่างกายของคุณเพิ่งผ่านการอดน้ำ หกถึงแปด ชั่วโมง น้ำแก้วแรกเท่ากับสัญญาณที่บอกว่าฉันใส่ใจตัวเอง การดื่มน้ำเปล่าสะอาด หนึ่งถึงสอง แก้วหลังตื่น จะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ขับสารพิษ กระตุ้นลำไส้ และปลุกพลังชีวิตได้อย่างธรรมชาติ ใครที่รู้สึกไม่สดชื่นในตอนเช้า ลองเปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นน้ำเปล่าบวกมะนาว แล้วรอดูผลลัพธ์ สาม. อยู่กับตัวเองแบบเงียบๆ ห้าถึงสิบ นาที คนส่วนใหญ่ตื่นมาแล้วเจอโลกทันที แต่คนที่ใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ ตื่นมาเจอตัวเองก่อน คุณอาจจะนั่งสมาธิ หายใจลึกๆ เดินช้าๆในบ้าน หรือแค่หลับตาแล้วถามตัวเองว่า วันนี้อยากใช้ชีวิตแบบไหน เพียง ห้า นาทีนี้จะ reset ใจของคุณให้สงบก่อนเจอความวุ่นวาย สี่. เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกลงในสมุด จดบันทึกไม่ใช่แค่เพื่อจำ แต่เพื่อเข้าใจ การเขียนช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ลองเขียน สาม อย่างนี้ดู สิ่งที่คุณขอบคุณในชีวิตวันนี้ ความตั้งใจเล็กๆ ที่อยากทำวันนี้ ความรู้สึกตอนนี้แบบไม่โกหกตัวเอง แค่ ห้า นาทีต่อวันจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากกว่าที่เคย ห้า. ใส่อาหารให้สมองด้วยแรงบันดาลใจดีๆ อาหารของจิตใจสำคัญพอๆกับอาหารของร่างกาย งดข่าวลบ งดสื่อร้าย งดเปิดโทรศัพท์ทันทีหลังตื่น เปลี่ยนมาเป็น ฟังพอดแคสต์ให้แรงบันดาลใจ อ่านหนังสือดีๆ สักสองหน้า เขียนเป้าหมายในชีวิต ฟังเสียงตัวเองในความเงียบ ถ้าเช้าของคุณเริ่มด้วยพลังบวก ชีวิตทั้งวันก็จะถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังนั้น หก ขยับร่างกายให้ตื่น ไม่ต้องออกกำลังกายเต็มรูปแบบก็ได้ แค่เดิน ยืดตัว หรือเต้นสักเพลงก็พอ การขยับร่างกายเท่ากับสัญญาณให้สมองรับรู้ว่า ฉันพร้อมแล้ว เลือดไหลเวียน หัวใจเต้นเร็วขึ้น สมองตื่น ตัวตื่น ใจก็ตื่น คุณจะพบว่าความขี้เกียจ ความเสื่องซึม ความหดหู่หลายอย่าง หายไปแค่คุณยอมขยับตัว
เจ็ด เขียนเป้าหมายวันนี้แค่ สาม อย่าง คนที่ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมายจะไม่รู้สึกหลงทาง อย่าปล่อยให้วันของคุณถูกกำหนดด้วยงานที่คนอื่นโยนมา คุณควรเป็นคนกำหนดทิศทางของวันนั้นเองตั้งแต่เช้า ลองเขียน เป้าหมายที่สำคัญ สาม อย่างในวันนี้ เรื่องที่คุณต้องทำให้เสร็จแน่ๆ หนึ่งอย่างที่ถ้าทำแล้วจะภูมิใจที่สุด แค่นี้วันของคุณก็จะมีเข็มทิศแล้ว แปด ทำหนึ่งอย่างเล็กๆ เพื่ออนาคตของตัวเอง ลงมือกับอนาคตทุกวันแม้จะเล็กแค่ ห้า นาที เขียนคอนเทนต์ วางแผนธุรกิจ ฝึกภาษาวันละนิด อัดเสียงพูด อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับความฝัน เพราะความฝันที่ยังไม่ถูกลงมือทำก็คือสิ่งที่ยังเป็นแค่จินตนาการ แต่ถ้าคุณแตะมันแม้เพียงวันละนิด มันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาเรื่อยๆ เก้า พูดกับตัวเองดีๆ สักครั้ง คำพูดของคนทั้งโลกอาจไม่มีผลเท่าคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันมีค่ามากพอที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันไม่ต้องเหมือนใคร ฉันแค่ต้องเป็นตัวเองที่ดีขึ้น ลองพูดคำเหล่านี้หน้ากระจก หรือในใจระหว่างแต่งตัว เพราะคำพูดกลายเป็นความเชื่อ ความเชื่อจะกลายเป็นชีวิตของคุณ สิบ ให้อภัยตัวเองก่อนเริ่มต้นวันใหม่ ทุกเช้าเท่ากับโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจผิดพลาดเมื่อวาน คุณอาจขี้เกียจมาหลายวัน คุณอาจทำอะไรไม่ดีไปหลายอย่าง แต่ตอนเช้านี้ คุณมีสิทธิ์เริ่มใหม่เสมอ แค่บอกกับตัวเองว่า เมื่อวานจบไปแล้ว วันนี้ฉันกลับมาใหม่ และจะทำให้ดีที่สุด สรุปสุดท้าย เช้าที่ดีเปลี่ยนทั้งชีวิต สิ่งที่คุณทำในหนึ่งชั่วโมงแรกของวัน จะเปลี่ยนพลังงานทั้งวัน และเมื่อคุณทำแบบเดิมซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบ เช้าไม่ใช่แค่เวลาของวัน แต่คือพิธีกรรมลับที่จะชุบชีวิตของคุณใหม่ทุกเช้า และคุณเลือกได้ว่าจะใช้มันอย่างลอยๆ หรือใช้มันอย่างทรงพลัง เริ่มพรุ่งนี้เช้าแล้วมาดูว่าอีก สามสิบ วันหลังจากนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน